ย้อนกลับไปเมื่อวานเมื่อวันซืน
ค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อวันซืนจำได้ไหม
ค่ะ
คุณหมอสมศักดิ์อธิบดีกรมการแพทย์
ว่า ค่ะ
คุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข คุณหมอสมศักดิ์คุณสาธิตออกมาบอกกับสังคมว่าเตียงมันล้นนะ
ใช่ยอมรับแล้วอะเตียงล้นจริงๆเพราะฉะนั้นต้องมี โปรเจกต์ใหม่ Home Isolation
Home Isolation เป็นหนึ่งในทางแก้เตียงล้นนั่นก็คือ
ใช่แล้ว
ผู้ป่วยโควิดกลุ่มสีเขียวอาการไม่เยอะดูแล้วยังแข็งแรง
อาการไม่รุนแรง
ขอให้กลับไปรักษาตัวที่บ้าน
ค่ะบนเงื่อนไขว่าเจ้าตัวต้องยอมรับสภาพหมายถึงต้องยอมรับด้วยในการกลับไปรักษา
โอเค แต่ไม่ได้ส่งไปรอความตายที่บ้านนะ การส่งกลับไปที่บ้านเพราะเห็นว่าสภาพอาการกลับไปดูอาการตัวเองที่บ้านรักษาตัวเองที่บ้านก็พอจะได้แต่ก็ไม่ได้ทิ้งนะ
ไปสังเกตอาการดูแลตัวเองได้
ก็ยังดูแลอยู่
จะมีหมอประสานไปคุยไปสอบถามอาการถ้าป่วยจะมีการจัดส่งยาไปให้เป็นต้น
อะไรประมาณนั้น
ค่ะ
ขณะที่กรมการแพทย์ประกาศแคมเปญดังนั้นน่ะนะครับ
ค่ะ
สปสช.
ค่ะ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะ
ย่อจาก สำนักงานปากท้องนั่นแหละ
บัตรทองนั่นแหละค่ะ
สปสช.เด้งรับทันที
ใช่ค่ะ
ประกาศเลย
อ๋อ
สนับสนุน Home Isolation ถ้าใคร Home Isolation จะรับผิดชอบอะไรบ้างเราจะไปกันที่
รับผิดชอบอะไรบ้าง เราจะไปกันที่คุณหมอจเด็จนะคะธรรมทัศน์อารีค่ะเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.นะคะสวัสดีค่ะคุณหมอจเด็จค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์และท่านผู้ฟังผู้ชมครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับคุณหมอครับสปสช.เรื่อง Home Isolation หลายคนก็ไม่ค่อยเชื่อว่าเมื่อกลับไปอยู่ที่บ้านแล้วจะได้รับการดูแล เป็นอย่างดีจริงหรือไม่ทางสปสช.เข้าไปให้ความมั่นใจอย่างไรบ้างครับคุณหมอเชิญครับ
ครับเราให้ความมั่นใจนะครับว่าการดูแล Home Isolation ของประเทศไทยในกรณีโควิดเนี่ยไม่เหมือนต่างประเทศครับแต่เป็นการดูแลเสมือนหนึ่งการดูแลโดยโรงพยาบาล
ครับ ครับ
แต่ขอใช้บ้านเป็นที่พักเหมือนโรงพยาบาลเหมือน
ค่ะ
ครับ
เอาโรงแรมมาใช้เหมือนใช้โรงพยาบาลสนามเท่านั้น
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นเราต้องสร้างความมั่นใจนะครับว่ายังมีบุคลากรการแพทย์ไปดูแล
ครับ ครับ
ในหลายๆประเด็นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการมีเตรียมอุปกรณ์ที่จะใช้ที่บ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัววัดออกซิเจน
ครับ ครับ
ความเข้มข้นออกซิเจนในเลือดการวัดอุณหภูมิตลอด
ครับ
มีคุณหมอไปทำวิดีโอคอลโทรศัพท์ไปถามอย่างน้อยวันละ2 ครั้ง
ค่ะ
มีอาหารวันละ3 มื้อมียาที่จำเป็นซึ่งขณะนี้เราพบว่ายา
ครับ ครับ ครับ
หากให้เร็วเนี่ยโอกาสจะเปลี่ยนเป็นเหลืองเนี่ยน้อย
ครับ
นะครับ
อืม
ดังนั้นก็คล้ายกับการดูแลที่โรงพยาบาลเพียงแต่ใช้ที่บ้าน
ครับ
ค่ะ
ครับ
ว่าทำไมต้องใช้ตรงนี้นะต้องเรียนว่าในอดีตในช่วงก่อนหน้านี้ เรามีภาวะเตียงที่ค่อนข้างเต็ม
ครับ
ดังนั้นคนไข้บางครั้งเนี่ยเมื่อตรวจพบว่าบวกเพราะฉะนั้นต้องให้รออยู่ที่บ้านและการรอที่ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยอาจจะทำให้กลายเป็นเหลืองหรือแดงได้
ครับ ครับ ครับ
ดังนั้นการที่เราออกมาตรการ Home Isolation เนี่ย
ครับ
ส่วนหนึ่งเราเชื่อว่าเรารักษาเลยดีกว่าแล้วก็ให้คุณหมอลงไปดูอุปกรณ์ไปให้เพื่อวัดว่าหากมีการเปลี่ยนแปลงเราจะได้รีบนำเข้าสู่
ครับ ครับ
โรงพยาบาลอย่างรวดเร็วด้วย
ครับ ครับ
กับอีกกรณีหนึ่งว่ากรณีคนไข้อยู่ที่บ้านระยะเวลาหนึ่ง พบว่าเป็นสีเขียวอยู่ตลอดเลยเนี่ยบางครั้งการอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยก็อาจจะไม่ถึงกับจำเป็นมากแต่หากสามารถไปอยู่ที่บ้านได้แต่ยังได้รับการดูแลเหมือนอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็จะมีเตียงว่างส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลเพื่อรองรับผู้ป่วยใหม่ซึ่งอาจจะมีเชื้อเยอะอยู่ในช่วงนั้นเนี่ยเข้ามาในตรงนั้นได้ก็เป็นการบริหารจัดการเตียง
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ให้ประชาชนมั่นใจครับ
ครับ ครับดังนั้นกลุ่มเป้าหมายของ Home Isolation ก็จะเป็น2กลุ่มกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่นอนรออยู่ที่บ้านนะฮะนอนรอเตียงโรงพยาบาลอยู่ที่บ้านนะฮะไม่ต้องกังวลต่อไปนี้
การไม่หนัก
Home Isolation จะดูแลคุณขณะที่คุณนอนรอเตียงที่บ้านไม่ต้องตกใจกลุ่มที่2ก็คือเข้าโรงพยาบาลและอาการมันลงและพอไหวนะ กลับไปดูแลตัวเองต่อที่บ้าน เป็น2กลุ่มถูกต้องนะฮะ
ถูกต้องครับแต่ก็ยังต้องเรียนนะครับว่า
โอเค
Home Isolation เนี่ยเป็นมาตรการเสริมแต่มาตรการหลักเรายังคงอยากให้ผู้ป่วยได้เข้าโรงพยาบาลแต่ในบางพื้นที่จะเห็นว่ามันตึงมากอย่างเช่นในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ก็จึงเสริมมาตรการนี้เพื่อให้เกิดความมั่นใจครับ
ครับ ครับครับแต่คราวนี้ จะเป็นช็อตไหนช็อตต้นหรือช็อตปลายก็แล้วแต่ในการที่จะพักรักษาดูอาการต่อที่บ้านนั้นนะครับหัวใจสำคัญจะมีอยู่3ส่วนส่วนที่1เลยก็คืออุปกรณ์ ทางการแพทย์บางอย่างในเบื้องต้นที่มันจะต้องมีอย่างที่2คือการกินการอยู่อย่างที่3คือ ถ้าอาการมันขึ้นการรักษาพยาบาล
เรื่องยา
เอาเรื่องของอุปกรณ์ทางการแพทย์ในเบื้องต้นที่มันจำเป็นจะต้องมีระหว่างรอเตียงระหว่างกลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านนะฮะทางสปสช.ได้ข่าวว่าจะเข้าไป
อืม
support ตรงนี้ support อะไรบ้างครับตรงนี้ครับ
ก็สองตัวที่สำคัญเลยนะครับคือการเครื่องวัดอุณหภูมิ
ครับ เครื่องวัดอุณหภูมิ
กับเครื่องวัดออกซิเจน
ค่ะวัดไข้อืม
ในเลือดที่เป็นลักษณะปลายนิ้วเนี่ยนะครับแต่เราขอว่าจะต้องเป็นระดับที่เรียกว่า
อ๋อ
medical grade นะครับหมายความ ว่าต้องวัดได้ค่าเท่าไหร่นี่ต้องเรียกว่าไม่มีข้อสงสัย
medical grade ครับ
ไม่ใช่บอกว่าวัดขึ้นมา96แล้วยังถามว่าเอ๊ะใช่ไม่ใช่เพราะว่าอุปกรณ์เราไม่ใช่ดังนั้นเราจึงสนับสนุนตัวนี้
ครับ ครับ ครับ
ให้กับโรงพยาบาลเป็นผู้จัดซื้อให้กับผู้ป่วย
ครับ อ๋อ
อ๋อ
โดยต้อง
ครับ
จัดซื้อเอง
ขอร้องว่าเป็นระดับ medical grade เลย
อ๋อครับ
ค่ะ
คือเอาอย่างดีที่สุดส่งให้เลยนะครับเพื่อว่าเวลาคุณหมอไปวิดีโอคอลแล้วท่านชูขึ้นมาว่าของท่าน96คุณหมอไม่ต้องไปถามอีกแล้วครับว่าตกลงมันใช่96หรือเปล่าท่านเอารถไปรับมันได้เลยครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับงั้น
ไมเคิล อ๋อครับ ครับ ครับครับ ครับครับ
เราสนับสนุนให้ เป็นเงินให้กับโรงพยาบาลไม่เกิน 1,100 บาท
ในการจัดซื้ออุปกรณ์
แต่ถ้ายังต้องมีความจำเป็นต้องมีอุปกรณ์อื่นเสริมโรงพยาบาลก็สามารถจะเพิ่มได้อีกนะครับคือตอนแรกก็มีเครื่องวัดความดันด้วยเลยแต่คิดว่า2ตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญที่สุดที่ต้องใช้ในแต่ละวันครับ
โอเค โอเค ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ครับครับแต่คนซื้อนั้นไม่ใช่ผู้ป่วยคนซื้อนั้นก็คือโรงพยาบาล
โรงพยาบาลใช่ไหมคะจัดซื้อให้และส่งไปให้ที่บ้าน
ถูกต้องครับเพราะว่าโรงพยาบาลจะเป็นผู้ที่รู้แล้วก็รู้บริษัทที่จะซื้อและของที่ใช้ต้องเป็นระดับที่คุณหมอดูแล้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับครับ โอเค
มั่นใจครับผม
ครับผมถามอย่างไม่มีข้อมูลเลยนะคุณหมอ อุปกรณ์วัดไข้ก็ดี เครื่องวัดออกซิเจนก็ดี แล้วบอกว่ามันต้องเป็น medical grade ก็คือเกรดที่ใช้ในทางการแพทย์นี่แหละ
ทางการแพทย์รับรอง
ในวงเงิน 1,100 บาท อุปกรณ์ 2 ตัวนี้เอาอยู่ซื้อได้ใช่ไหมคุณหมอ
ราคาเท่านี้
ซื้อได้ครับจริงๆเราได้ สอบถามบริษัทที่ขายทั่วไปแล้ว
อ๋อ
ราคานี้ใช้ได้แต่จริงๆก่อนหน้านี้ต้องเรียนคุณดนัยคุณหมอรัตน์ว่าถูกกว่านี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ความต้องการสูงราคาก็อาจจะสูงขึ้นนิดนึงแต่ก็อยู่ในวิสัยที่
ครับ อ๋อครับ ครับ
1,100 บาทซื้อได้ครับผม
อ๋อครับ ครับครับแต่คราวนี้ถ้าเป็นผู้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลอาการมาลงละพอที่จะกลับไปนอนบ้านต่อได้ละ กลุ่มนี้ผมไม่ค่อยเป็นห่วงเพราะว่าเจ้าของไข้ก็คือโรงพยาบาลนั่นนะครับเขาก็คงต้องตามไปดูแลต่อจัดอุปกรณ์ไปให้แต่ที่ผมเป็นห่วงกลับกลายเป็นกลุ่มที่นอนรอเตียงอยู่ที่บ้าน
ยังไม่เคยมาโรงพยาบาลเลย
ยังไม่เคยเข้าโรงพยาบาลใครจะเป็นเจ้าภาพในการไปดูแลเขาครับนี่นะเนี่ยตัวปราบเซียนหน่วย
ไม่เคยคอนแทคกับหมอ
ครับผมก็ตรง
งานไหนและใครจะเป็นเจ้าภาพในการดูแลเขาระหว่างนอนรอเตียงและเอาของพวกนี้ไปให้
ค่ะแบ่งพื้นที่รับผิดชอบยังไงคะ
ครับผม คนไข้กลุ่มนี้เนี่ยจะเกิดได้2กรณีนะฮะกรณีแรกคือท่านไปตรวจแลบที่โรงพยาบาล
ฮะ ฮะ
โรงพยาบาลนั้นนะครับรับผิดชอบ
อ๋อฮะครับ
แต่ว่าโรงพยาบาลอาจจะเตียงเต็มโรงพยาบาลก็จะมาดูแลท่านในลักษณะนี้ก่อน
ฮะ ฮะ
ค่ะ
แต่ความจริงๆเราก็ไม่อยากให้เกิดอย่างนี้นะอยากให้เข้าโรงพยาบาลก่อนแล้วกลับมาตรงในกรณีแรกมากกว่า
ฮะ ฮะ ครับ ครับ ครับครับ
กับอีกกรณีหนึ่งคือคนไข้ไปตรวจตามศูนย์ตรวจที่ไม่ทราบว่าโรงพยาบาลไหนเป็นเจ้าของไข้
อ๋อฮะ
ค่ะ
กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่มีปัญหามากกว่า
โอ้ฮะ
ค่ะ
กลุ่มนี้เนี่ยเราก็ที่ผ่านมาเราแนะนำให้โทร call center 1668 1669 1330และกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่รออยู่จำนวนหนึ่งดังนั้นกลุ่มนี้เราจะเป็นคนประสานกับโรงพยาบาลที่คิดว่าจะส่งต่อไปแต่ถ้าโรงพยาบาลที่เราประสานไปเกิดเต็มอีก
อืม ฮะ นั่นน่ะสิ
ก็จะให้โรงพยาบาลได้รับผิดชอบดูแลที่บ้านไปก่อน
ครับ
ในอดีตเนี่ยเวลาก่อนหน้านี้เราบอกคนไข้ว่าให้รอเนี่ยก็คือรอโรงพยาบาลว่าจะมารับเมื่อไหร่
ครับ ฮะ ฮะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่ครับโรง
ฮะ
ไม่ต้องรอละ
พยาบาลที่รับว่าจะมาดูแลท่านเตรียมอุปกรณ์เตรียมอาหารเตรียมยาอะไรมาเลยจนกว่าเตียงท่านจะว่างท่านก็รับเข้าไปอาจจะใช้เวลา2วัน3วันก็ได้
ฮะ โอเค โอเค ครับ
ค่ะ
ที่เราต้องทำอย่างนี้เพราะว่าเราเชื่อว่าการรักษาที่เร็วจะช่วยป้องกันไม่ให้กลายเป็นเหลืองเป็นแดงเพราะเรามีข้อมูลว่าถ้าอยู่บ้านเนี่ยบางที 2-3 วันเปลี่ยนสภาพแล้ว
ครับ
ตอนนี้เราเริ่มรู้ว่ายาบางตัวเราให้เร็วเนี่ยจะเกิดผลดีกว่า
ครับ
ค่ะ
เราก็ใช้กระบวนการนี้ไปเพราะฉะนั้นทาง 1330 168 169 จะเป็นผู้จัดการกับคนไข้ให้มีเจ้าของไข้คือโรงพยาบาลกรณีที่ท่านไปตรวจตามแลบต่างๆแล้วไปรู้ว่าโรงพยาบาลไหนเป็นเจ้าของไข้ครับ
คุณหมอท่านก็ถามตรงๆปัจจุบันเราก็รู้แล้วนะบุคลากรทางการแพทย์ก็ขาดคุณพยาบาลก็ขาดเนี่ยการที่จะต้องมีส่วนหนึ่งในการจัดสรรคุณหมอไปคุยกับคนไข้แต่ละคนซึ่งเข้าใจว่าก็ต้องใช้เวลาพอสมควรวันละ2รอบจะมีบุคลากรตรงนี้เพียงพอไหมคะกับการที่ไปดูคนป่วยที่รักษาตัวอยู่ที่บ้านคะ
ครับอันนี้เราก็ระมัดระวังนะครับดังนั้นจริงๆเวลาบุคลากรการแพทย์ที่โทรหาคนไข้เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องแพทย์เสมอไปก็ได้พยาบาลที่เราฝึกมาหรือว่า
อ๋อค่ะ ค่ะ
มีบุคลากรการแพทย์ที่มีความรู้ความเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพที่เชื่อได้ว่าอาจจะเป็นในทิศทางที่แย่ลง
ค่ะ
และในทางอีกทางหนึ่งที่เราจะสนับสนุนก็คือว่าถ้าหากพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยท่านต้องมีกระบวนการรับผู้ป่วยเข้ามาเราก็จะจัดค่า
ครับ ครับ ครับ
รับส่งต่อให้เอามาเอ็กซเรย์ก่อนหรือว่าอย่างไรเนี่ยต้องทำถ้าเอ็กซเรย์พบว่ามีอาการปอดบวมยังไงก็ต้องเอาเข้าโรงพยาบาลครับดังนั้น
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
สภาพคนไข้เนี่ยเราต้องประเมินวันต่อวันในแต่ละวันอย่างน้อยทุก12ชั่วโมงเสมือนหนึ่งอยู่โรงพยาบาลเลยครับถ้าจินตนาการเวลาเราไปนอนโรงพยาบาลเนี่ย
ครับ ครับ
ค่ะ
คุณหมอก็ไม่ได้มานั่งเฝ้าเราตลอด24
ครับ
เข้าใจ
ชั่วโมง
ครับ
ค่ะ
ถูกไหมครับแต่จะใช้วิธีการเยี่ยมไข้หรือว่าการพิจารณาดูดังนั้นก็พยายามทำให้คล้ายกับอยู่โรงพยาบาลมากที่สุดแล้วก็ใช้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยที่หลากหลายสาขาเพราะก็ต้องเข้าใจนะครับช่วงนี้หมอก็อาจจะค่อนข้างล้าบางส่วนบางโรงพยาบาลมีบุคลากรติดโควิดบ้างก็ต้องเอากลุ่มนี้ออกเอากลุ่มใหม่เข้ามาแต่ถ้าเราทำอย่างนี้บางครั้งบุคลากรการแพทย์ใช้วิธี
แต่ แล้ว ค่ะ
VO ขอวันหนึ่งจะได้มากกว่าการเดินไปเพื่อเดินไปเยี่ยมทุกๆครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค
ค่ะเรามั่นใจจะดูแลได้ทั่วถึงจะไม่แบบเหมือนบางคนก็กลัวจะถูกทิ้งเคว้งคว้างหรือเปล่าได้อุปกรณ์ไปแล้วแล้วเดี๋ยวอาจจะคอนแทคไม่ได้อะไรไม่ได้ต่างๆหรือจะเกิดภาพแบบนี้ไหมคะอันนี้อาจจะถามดักไว้ก่อนเพราะหลายคนอาจจะกลัว
ก็ให้ความมั่นใจนะครับว่าระบบของเราที่บอกว่า Home Isolation เราจึงประกาศว่าไม่เหมือนต่างประเทศนะครับต่างประเทศเวลาเขาบอก
ครับ ครับ
Home Isolation นี่ก็ท่านไปอยู่เอาเองเลยนะครับ
ก็คือเขาทิ้งเลย
แล้วก็
ดูแล
โอเค
ท่านก็
ตัวเอง
โอเค
ท่านอาการประเมินตัวเองแย่เมื่อไหร่ก็มาเรื่องนี้เราคิดว่าในสังคมไทยคงรับไม่ได้แล้วก็
โอเค ครับ ครับครับ ครับ โอเคโอเค
เรื่องนี้เราคุยกันมาและเตรียมมาในเป็นเวลาเป็นแรมเดือนนะครับเราก็คิดว่าเรามีความมั่นใจระดับหนึ่งความผิดพลาดอาจจะเกิดขึ้นบ้างแต่คิดว่าก็พยายามปิดจุดอ่อนให้มากที่สุดเพราะว่าอันนึงสำคัญที่สุดที่เราประเมินคือคนไข้อาจจะไม่เชื่อฟังหมอ
ครับ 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 ครับ
อาจจะเดินออกไปออกมานอกบ้านเพราะฉะนั้นเราจึง
ครับ
เตรียมอาหารให้ท่าน3มื้อเลยท่านจะไม่มีเหตุมาบอกเราว่าเป็นเพราะว่าหิวจึงต้องออกไปนอกบ้านอะไรเป็นไปไม่ได้เพราะเราจะส่งอาหารให้ท่าน3มื้อครับ
ครับ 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 ส่งเป็นอาหารหรือส่งเป็นเงินฮะ
ส่งเป็นอาหารครับเพราะว่าอย่างนี้นะครับการส่ง
ส่งเป็นอาหาร
ไม่ให้ออกจากบ้าน
เป็นเงินเดี๋ยวท่านก็ต้องออกไปซื้ออาหารอีกเราก็เตรียมวันนี้เดี๋ยวเราจะเชิญ
ค่ะ
ร้านบริษัทที่รับส่งอาหารมอเตอร์ไซค์ทุกยี่ห้อนะครับมาคุยว่าหากโรงพยาบาลประสานท่านให้เตรียมส่งอาหารเนี่ยท่านจะป้องกันตนเองอย่างไรจะส่งอาหารอย่างไรคุณจะเลือกอาหารกันอย่างไร
ค่ะ
ฮะ
เพื่อให้เหมาะสมกับผู้ป่วยมากที่สุดเพราะว่าโรงพยาบาลบางแห่งเนี่ยไม่สามารถเตรียมอาหารจากโรงครัวเพื่อไปส่งคนไข้กลุ่มนี้ได้ทั่ว
ครับ ครับ
ดังนั้นก็จะใช้ระบบนี้เข้ามาเสริมขึ้นมาก็เชื่อว่าจะช่วยแบ่งเบาไม่ให้คนไข้ต้องเดินออกมาจากห้องเดินออกมาจากบ้านเพื่อมาหาอาหารโดยอ้างว่าหิว
ครับ ครับ โอเค ครับ
ค่ะ
ในส่วนนี้หน่วยงานไหนเป็นเจ้าภาพนะฮะในการส่งข้าวส่งน้ำวันละ3 มื้อนะฮะ
จริงๆทั้งหมดเนี่ยจะเป็นโรงพยาบาลเจ้าของไข้เลยครับ
โรงพยาบาล
อ๋อโรงพยาบาลเจ้าของ
เหมือนเวลาถูกต้องครับฉะนั้นเพียงแต่เราอำนวยความสะดวกให้โรงพยาบาลได้มีข้อมูลทางเลือกว่าขณะนี้ทางเราได้จัดเตรียมบริษัทที่อาสาหรือว่ามีความต้องการที่จะไปส่งอาหารให้ตามพื้นที่ต่างๆแล้วก็โรงพยาบาลก็มีการติดต่อว่าจะใช้บริการอย่างไรอะไรอย่างไรแล้วก็เวลาการจ่ายเงินเนี่ยอาจจะให้ทางสปสช.จ่ายตรงก็ได้ท่าน
อืม
โอเค
ก็มาทำ
โอเค
เพื่อทำเงื่อนไขไว้ให้แล้วดูราคากันว่าเป็นอย่างไร
โอเค โอเคโอเค
ทั้งนี้เพื่อไม่ให้ผู้ป่วยเนี่ยออกมาจากบ้านหรือออกมาจากห้องเดินอยู่ในชุมชนเท่านั้นเองครับ
โอเคครับ ครับ ครับ ครับครับแล้วอั้นไว้ต่อหัวนะฮะต่อหัวเนี่ยวันละไม่เกิน 1,000 บาทถูกไหมฮะสามมื้อ
สามมื้อ
ถูกต้องอันนี้เป็นเรื่องของการที่ให้เพิ่มเติมจากค่ารักษาที่โรงพยาบาลได้รับนะครับเพราะฉะนั้นการดูแลคนไข้เนี่ยท่านได้รับค่าดูแลผู้ป่วยอยู่แล้ว
สามมื้อ คือทางโรงพยาบาลเขาได้ค่ารักษาเขาได้ค่ายาไปแล้วล่ะ
ไม่ว่าจะเป็นค่ายาค่าได้รับอยู่แล้วใช่ครับ ได้ค่ารักษาแล้วอันนี้เป็นตัวเพิ่มขึ้นมาอีกว่า
ส่วนนี้นอกเหนือ
เอ็กซ์ตร้าเพิ่มขึ้นมา
โอเคโอเค
ถ้าไปอยู่ที่บ้านท่านได้เพิ่มอีกวันละ1,000 บาทแต่ท่านต้องไปดูแลอาหารให้เรานะ
โอเคอันนี้เข้าใจ โอเค
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับ
แต่ย้ำเหมือนเดิมคุณหมอถ้าผมจะกลัวนะถ้าผมจะเป็นห่วงผมจะเป็นห่วงคนกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่ออกจากโรงพยาบาลกลับไปรักษาต่อผมเชื่อว่าปัญหาจะน้อยกว่าแต่กลุ่มที่ผมเป็นห่วงมากคือพบว่าติดเชื้อ รอเตียงที่บ้านระหว่างรอ เราบอกว่าพยายามที่จะหาเจ้าภาพเพื่อที่จะเอื้อมมือเข้าไปดูแลเขาระหว่างรอก็คือ isolate ในจังหวะก่อนเข้าโรงพยาบาลนั่นแหละแต่คราวนี้คุณหมอบอกว่าสิ่งที่ผู้ป่วยเนี่ยจะต้องกระทำก็คือต้อง kick off จากการโทรไปที่ 1330 1668 169 ก่อนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
กรณีถ้าไม่ ได้ไปตรวจที่โรงพยาบาลเพราะถ้าท่านไป
ใช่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 
ถ้าไม่โรงพยาบาลไปตรวจศูนย์แลบ
ตรวจที่โรงพยาบาล
ถูกไหมฮะ
กรณีนั้นเนี่ยที่ต้องยอมรับว่าความเป็นจริงมันเกิดกรณีนั้นอยู่
ฮะ โอเค
และยังไม่มีเจ้าภาพครับเรา
ค่ะ
โอเค
ก็ต้องมีศูนย์ที่จะเป็นเจ้าภาพในการที่จะประสานให้แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้ที่เราทำคือเราก็ขอให้โรงพยาบาลต่างๆนี่กรุณาขยายเตียงขยายโรงพยาบาลสนามเพิ่ม
ครับ ครับครับ โอเค ครับ ครับโอเคเข้าใจเข้าใจ
ถ้าเราสามารถเข้าได้ก็ไม่มีปัญหา
โอเค
งั้นกลุ่มที่ต้องคอเบอร์นี้อ่ะ
ถ้ามันเข้าได้มันก็มีปัญหาที่นี้ปัญหาก็คือช็อตแรกก็คือต้องโทรมาที่3เบอร์นี้ใช่ไหมฮะ
เออ
เพื่อให้3 เบอร์นี้ประสานต่อควานหาเจ้าภาพให้ได้สักแห่งหนึ่งว่ากันอย่างนั้นเถอะถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อืมคุณหมอทราบใช่ไหมครับว่าชาวบ้านเขาสะท้อนปัญหาหน้างานอย่างไรครับ3เบอร์นี้โอ้โหสุดๆเลย
โทรยากโทรไม่ติดไม่มีคนรับ
สุดๆเลย
ก็อันนี้อาจจะเป็นบางส่วนแต่ว่าส่วนที่ผมดูอยู่1330เนี่ยจากเดิมที่เคยมาให้สัมภาษณ์คุณดนัยเมื่อ2 เดือนก่อนนี่นะ
ฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า
ค่ะ
ครับ
ครับครับ
ตอนนั้นเรามีสายอยู่200สายถูกไหมครับ
โอเคโอเค
ตอนนี้
ตอนนี้
ได้ได้
เราเพิ่มเป็น 1,600 สาย
โอเคครับ
ผู้รับ
1,600
ครับ
หน้างานจริงๆ
คู่สาย
ครับ
ตอนที่รับสายแรกเนี่ย
ครับ โอเค
ตอนนี้เพิ่มจากคน60คนเป็น160คน
โอเค ครับ
เพราะฉะนั้นหน้างานตอนที่เราเรียกว่า
ครับ
abandon คือสายหลุดเนี่ยขณะนี้ไม่มีเลยไม่มีเลยของเราไม่มีเลย
ดีขึ้นแล้ว ครับ ครับครับครับ
แต่ว่าจะมีไม้
1330
โอเค
2คือไม้ที่จะเป็นบุคลากรการแพทย์โทรไปแยกสี
ครับ โอเค
ซึ่งเดิมตอนนี้เราใช้30คน
ฮะฮะ
ขณะนี้เราเปิดรับอาสาสมัครทั่วประเทศ
ฮะ ครับ
ที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์มาอีก 5,000 คนแต่ตอนนี้ยังได้ประมาณหลักร้อยนะฮะยังไม่ถึง
ครับ ครับ ครับ
5,000 เพื่อมาแยกสีให้ได้
ครับครับ ครับ
และเราจะมีไม้3ที่จะประสานกับโรงพยาบาลตอนนี้เราใช้ประมาณ50 คน
ครับ ครับ ครับ
ทั้งหมดยืนยันว่าเราพยายามจะปรับตรงนี้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์แต่ว่าในช่วงที่มันกระโดดขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีข่าวมีอะไรอย่างนั้นก็ต้องเราต้องปรับนะฮะเพื่อว่าให้เหมาะเพราะว่าถ้าไม่งั้นเราไม่มีช่องทางที่จะ
ครับ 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 โอเค โอเค เข้าใจ เข้าใจเข้าใจเข้าใจคุณหมอ
รองรับความต้องการเลยครับ
เข้าใจคุณหมอที่นี่อย่างนี้ครับคุณหมอ isolate ตามที่เราคุยกันไปโดยตลอดเนี่ยมันเริ่ม เป็นทางการตั้งแต่วันไหนครับคุณหมอ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับเพราะว่าเมื่อวานตอนเช้าเนี่ยเราได้
อ๋อตั้งแต่เมื่อวานเริ่มแล้วนะฮะ
นัดโรงพยาบาลทั่วประเทศ1,000 กว่าแห่งเนี่ยมาประชุมซักซ้อมความเข้าใจ
อ๋อฮะ
ตั้งแต่กติกาตั้งแต่
ฮะ ฮะ
มาตรฐานการให้บริการการคัดเลือกผู้ป่วยสภาพบ้านที่พร้อมความพร้อมของโรงพยาบาล
ครับ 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 ครับ
ต้องเรียนคุณดนัยคุณอมรรัตน์ว่าจริงๆเนี่ยพื้นที่ที่จะใช้จริงๆตอนนี้เราเชื่อว่ากรุงเทพปริมณฑลเท่านั้น
ครับ ครับ
เพราะต่างจังหวัดขณะนี้เตียงยังว่างอยู่และพร้อมจะขยายโรงพยาบาลสนามได้
ครับ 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 ครับ
แต่เพียงแต่ว่ากรุงเทพถ้าเราไม่มีช่องทางนี้ไว้เนี่ย
ครับ
บางครั้งอาจจะตึงจนกระทั่งต้องปล่อยให้ผู้ป่วยรออยู่บ้านและไม่ได้ให้บริการอะไรเท่านั้นเองตรงนี้เป็นจุดที่เราคิดว่าเราต้อง
โอเค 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 ครับ
มาเติม
ระมัดระวังแต่เชื่อว่าถ้าไม่ต้องใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับ
ครับ ครับ ฮะ
ถ้าขยายเตียงได้ทัน
ครับก็จบ
ก็ทราบว่าโรงพยาบาลเอกชนหลายแห่งก็พยายามขยายเตียงอยู่
ก็จบ ก็จบ ก็จบ
ก็ถ้าทันก็ไม่เป็นไรถ้าไม่ทันเราใช้ตรงนี้ก่อนได้
ครับ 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 คำถามสุดท้ายครับคุณหมอครับตั้งแต่ผมกลมๆก็แล้วกันนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปกลุ่มที่นอนรอเตียงอยู่ที่บ้านนะครับและบังเอิญเนี่ยต้นทางที่เป็นคนตรวจหาเชื้อเนี่ย เขาเทหรือว่าเขาไม่ใช่โรงพยาบาลหรืออะไรก็แล้วแต่ กลุ่มนี้สามารถโทรเข้ามาที่ เบอร์ call center เพื่อช่วยหาเจ้าภาพมาดูแลระหว่างรอเตียงให้หน่อยได้ทุกหมายเลขใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็น168 169แล้วก็1330ได้หมดใช่ไหมฮะ
ได้หมดครับโดยเฉพาะ1330เนี่ยเราได้เมื่อวาน
โอเค
ขยายคู่สาย
ก็ได้ซักซ้อมความเข้าใจเพื่อเตรียมรับเพราะไม่ใช่โทรมาแล้วบอกไม่รู้เรื่องนโยบายไม่ชัดหลักเกณฑ์ไม่ทราบ
โอเค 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 โอเคโอเคโอเค
อันนี้ต้อง <laughs> ก็ลองทดลองดูได้ครับผม
ขอบพระคุณ
โทรไป 1330 ก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวเชิญชวนนะคะ
ขอบพระคุณคุณหมอ ขอบพระคุณขอบพระคุณฮะคุณ
ครับผม
ไป
หมอ
ขอบคุณคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
1330ก่อนแล้วกัน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณหมอจเด็จธรรมทัตอารีค่ะเลขาธิการสปสช.ค่ะ
คุณหมอจเด็จนี่ชัดเจนนะ เป็นคนที่สื่อสารได้ชัดเจน
ค่ะ
กระชับ แล้วก็ใช่เลย ในทางปฏิบัติอย่างไรก็ต้องให้โอกาสหน่วยงานของรัฐในการปรับแก้